รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่น Tuna Ichiban อร่อยสดคุณภาพเกินราคา สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับวุ้นนะคะกับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด สไตล์ที่เป็นคุณค่ะคุณผู้ชมคะคนไทยส่วนใหญ่นะคะ ก็น่าจะชอบอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้วุ้นจะมาแนะนำร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งนอกจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้ว ราคานะคะก็ยังสบายกระเป๋าอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญร้านนี้นะคะเขายังมีเรือประมงเป็นของตัวเองนะคะ เพื่อจับทูน่าในจังหวัดภูเก็ตอีกด้วยค่ะ น่าสนใจแค่ไหนนะคะ วันนี้ค่ะ ผู้บริหารรออยู่แล้วเดี๋ยวจำไปเจอเขากันเลยค่ะ
思ってるのが悔しくてまだまだ終わってなんかないよねって誰。
และตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับคุณเฟนดี้นะคะ ซึ่งเป็นผู้บริหารร้าน Tuna Ichiban นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ วันนี้ต้องคุยกับคุณเฟนดี้ก่อนเลยนะคะ จริงๆแล้ววันนี้เราอยู่ในร้านนี้คนเยอะมากๆ บรรยากาศร้านนี้แบบว่ามีคนเข้าตลอดเวลาเลย
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมคะ อันนี้สาขานี้คือสาขาที่ไหนคะ
สาขาจุฬานะครับ
อ๋อสวนหลวงสแควร์
สวนหลวงสแควร์
ซึ่งเป็นสาขาล่าสุดเลยใช่ไหมคะแต่จริงๆ
ใช่ใช่ใช่
Tuna Ichiban นี่มีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขาแล้วซึ่งมี
ในกรุงเทพหกสาขา
กรุงเทพหกสาขาแล้วก็
เอ่อตามจังหวัดยังมีห้าสาขา
มีห้าสาขาร้านนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าที่อาหารสดขนาดนี้เพราะว่ามีเรือประมงของตัวเองเอาไว้จับปลาสดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เรืออยู่ภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
อ่าเราจับทูน่าเอง
อ๋อจับทูน่าเองเลย
มาทูน่าทูน่าขาวปลามารินอย่างนี้
เออ อ๋อ
อ่าถ้ายกเว้นแซลมอนแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์ครับ
ค่ะ อืมทำไมถึงเลือกเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นในเมืองไทยล่ะคะ
คือจริงๆนี่มีบริษัทขายปลาเอง
อืมตอนแรกขายเป็นปลาแบบส่งตามร้านอยู่แล้ว
ใช่ใช่ แต่ว่าคือเจ้าของ เจ้าของบริษัทเขาชอบทานอาหารญี่ปุ่นด้วยเขาก็คิดว่าจะเปิดเองแต่ว่าส่วนมากข้างค่อนข้างราคาแพงเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเอ๊ะเราจะขายของถูกแต่ว่าของคุณภาพดีได้หรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม คุณภาพแต่ว่าราคาสบายกระเป๋าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ตอนนี้อยู่ที่สาขานี้แล้วเราก็ควรจะต้องชิมกันเลยดีกว่าเพราะว่ามีอาหารหลากหลายมากๆนอกจากเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นสดๆแล้วซาซิมิแล้วก็ยังมีแบบแนวแบบฟิวชั่นที่ถูกปากคนไทยด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องแล้วครับ
นะคะเรามาเริ่มจากเมนูแรกก่อนเลยดีกว่า
โอเคได้ครับ
แนะนำเอาเป็นตรงนี้เลยค่ะมีปลาอะไรบ้าง
เองกาวะหอยเป๋าคืออ๋อนี่เป็นโอโทโร่ที่หยิบนี่เป็นชูโทโร่นะครับ
ชูโทโร่อืม หวานมันสดมากๆเลยอ่ะ เอ็งกวะเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
เอ็งกวะนี่คนชอบเยอะเนอะเพราะมันจะแบบ มีความมันแล้วก็หอมสด
มันด้วย คอลลาเจนเยอะ
คอลลาเจนเยอะ
ใช่ใช่
อืม สดมากเลยอ่ะ เมนูต่อไป
นี่เป็นโฟกาซูชินะครับนี่เป็นวากิวเนื้อญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นเอ็นกาวะซูชิครับนี่เป็นอิจิปังเซนวินนะครับ
อืม แซนด์วิช
ครับผมเอ่อข้างในไส้เป็นทูน่าสลัดมีซอสโยเกิร์ตเป็นสูตรของเราเองนะครับ
อืม อันนี้แนวฟิวชั่นหน่อยเนอะ
ใช่ใช่
คือรสชาติเข้ากันลงตัวมากๆเลยอะค่ะ อืม ฟัวกราใหญ่มากเลย แล้วก็สดมากเลย
ละลายในปากเลยเนาะ
ละลายในปากเลยชอบมาก ยังมีอีกหลายอย่างเลยที่คุณผู้ชมต้องงงกับราคามากเพราะว่าได้ขนาดนี้แล้วแต่ราคาสบายกระเป๋าจริงๆนี่ไงเมนูอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โห lobster ใหญ่ขนาดนี้เลยราคาจะเป็นยังไงอันนี้ตัวนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็มังกรกิโลครึ่งเลยนะครับ
อืม ถูกมากเลยราคาพันนิดๆเองอะค่ะ
ใช่
มันสดมากเลยแล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะลองมาชิมดูกันได้เมนูนี้น่าจะคนสั่งเยอะอยู่นะคะเมนูต่อไปบ้างค่ะ
โอเคครับ นี่เป็นหอยนางรมสดนะครับ
อันนี้ หอยนางรม
โอเคครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านเราเองครับ
ซีฟู้ด ร้านอาหารญี่ปุ่นมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เด็ดจริงๆเลยนะ
แต่ว่านี่ของมีจำนวนจำกัด
ของมีจำนวนจำกัดถ้าเกิดมาก็รีบสั่งเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าคุณจะบอกว่าสด
นี่ต้องสด
แล้วที่สำคัญน้ำจิ้มอร่อยมากต่อไปอันนี้ก็จัดไม่แพ้กัน
ๆนี่เป็นยำแซลมอนนะครับ
แซลมอน
君を思ってしまうこと。
อร่อยมากนะคะวันนี้ก็ได้ทานอาหารหลากหลายมากแต่ว่าจริงๆยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่าเราต้องตบท้ายด้วยเมนูนี้เลย
นี่เป็นหม้อไฟซีฟู้ดเอ่อน้ำซุปเต้าหู้
มีอะไรอยู่ในนี้บ้างคะ
มีกุ้งเอ่อมีปลามารินเอ่อมีปลาหมึกด้วยครับ
อืม ซุปเต้าหู้
ซุปเต้าหู้
หอมมาก เราได้ซีฟู้ดแน่นขนาดนี้นะคะก็เป็นแบบว่า เมนูปิดท้ายของวันนี้
โอเคครับ
จริงๆที่นี่มีเมนูเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นวุ้นทานแบบนี้แล้วนะคะหลายคนก็คงอยากจะมาทานอาหารญี่ปุ่นนะคะที่สดและอร่อยและที่สำคัญราคาสบายๆแบบนี้นะคะอยากถามว่ามีสาขาที่ไหนบ้างคะ
ในกรุงเทพมีสีลม กับพัฒนาการ
อืม
มีทาวน์อินทาวน์เอ่อมีบางนาอารีด้วยนะครับทั้งหมดหกสาขา
อืม แล้วก็มีที่ต่างจังหวัดอีกนะคะ
ต่างจังหวัดก็มีศรีราชา
ค่ะ
มีระยองมีพัทยา
พัทยาระยอง
ภูเก็ตภูเก็ตยังมีสาขา
ภูเก็ต อืมเรืออยู่ที่นั่นด้วย
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งสดที่สุดอย่างนี้ก็ลองมาทานกันได้สำหรับร้านนี้นะคะ Tuna Ichiban นั่นเองนะคะก็เปิดทุกวันใช่ไหมคะสำหรับสาขาที่สวนหลวงสแควร์
ใช่ครับสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ
มาทานกันได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับร้านนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเฟนดี้มากๆเลยนะคะที่มาแนะนำร้านอาหารแล้วก็เมนูอาหารญี่ปุ่นสดๆและอร่อยแบบนี้ให้ร้อยแปด Living ได้รู้จักกันนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบเช่นเคยนะคะ กับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพและความงามค่ะสำหรับแขกรับเชิญที่จะมาเจอกันในวันนี้นะคะ เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ เพราะว่าท่านเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัฒนธรรมจีนนะคะ ซึ่งถ้าเห็นหน้ากันเนี่ยก็จะอ๋อแล้วก็คุ้นหน้ากันแน่นอนเลยค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องของสุขภาพ และเคล็ดลับการดูแลตัวเองของท่านค่ะ ตามโบมาพูดคุยกับเขาด้วยกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับแขกรับเชิญที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ อาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม 你好ครับ 你好你好
เออ นี่ห่าวมาค่ะอาจารย์โอ้ยจะบอกว่าดีใจมากๆเลยที่ได้เจออาจารย์นะคะ เพราะว่าเห็นอาจารย์มาตั้งแต่โบเด็กๆเลย และอาจารย์ก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ
ตอนนี้หกสิบเจ็ดแล้วอีกสามปีก็เจ็ดสิบแล้วนะคะ
คือดูไม่เหมือนเลยนะคะ เราจะดูอาจารย์ในทีวีตอนเด็กๆอาจารย์ก็ยังคงเหมือนอย่างนั้นเคล็ดลับในการดูแลตัวเองของอาจารย์ยังไงคะ
เอออโบ
ค่ะ
ไม่ได้อย่างที่หนูเห็นนะ
ค่ะ
เมื่อประมาณสองปีที่แล้วอ่ะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เอออยู่ดีๆก็หมดแรงไปเลยเนี่ย
ถ้าอาจารย์สองปีที่แล้วหกสิบห้า
ใช่แล้วก็นั่งตรงตรงนี้ไม่ได้นะต้องนั่งอย่างนี้นะ
ค่ะ มันเป็นเพราะไงคะสุขอายุมากขึ้นหรือเปล่าคะ
อายุมากขึ้นแรงมันอยู่ดีๆหายไปกลางคืนนอนก็กระสับกระส่ายหลับหลับตื่นตื่น
อืม ค่ะ
อ่ะหมดแรงยิ่งนอนไม่พอแรงก็ยิ่งถอยลงไปอีกปกติเป็นคนที่ชอบขับรถนะไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวไกลๆไปกินข้าวหมกไก่นู่นพระประแดงก็ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปไม่ไหวละแล้วก็ทัวร์เธอก็ไม่ไปใครจะเชิญเป็นวิทยากรก็ไม่ไป
ค่ะ มีหน้าช่วงหลังๆอาจารย์จะเงียบๆไปเนี่ยก็อ๋อ
เงียบไปแล้วก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจอะไรไม่เจอ
ค่ะ
ความดันก็ไม่มีเบาหวานก็ไม่ขึ้นนะครับแล้วหมอก็บอกว่านั่นแหละหมดเออแค่ว่าเป็นไปตามอายุพอคราวนี้เสร็จแล้วพระอาจารย์วิโรจน์เป็นพุทธใช่ไหมก็อนิจจังทุกขังอนัตตาเออก็ยอมนั่นแหละเออชีวิตนี้หกสิบห้าพอแล้วมึงอะไรประมาณนั้น
อืม ค่ะ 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 น้ำมันต้องปลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
เออปลงแล้วพออยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะรายได้มันไม่มีลูก
ค่ะ
ไม่มีคนเลี้ยงนะ <laughs> ก็ต้องเลี้ยงตัวเองใช่ไหม
<laughs> ค่ะค่ะ
คราวนี้ก็ทุกกายเสร็จมาทุกใจอีกอ่าลาตาแล้วต่อไปเราจะเอาอะไรกินนะใช่ไหมเออ
อืม อ่านี่ยิ่งแย่เลยอ่าแล้วอาจารย์ทำไงคะ
แล้วเหลือว่าด้วยความที่ว่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยคลุกอยู่ในวงการจีนศึกษา Chinese Study มานาน
ค่ะ เป็นเรื่องของวัฒนธรรมจีนนี่ต้องคิดถึงอาจารย์วิโรจน์อยู่แล้ว
เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอยู่ในนี้แม้แต่สมุนไพร
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ่อตัวถั่งเช่านี่เราก็รู้จักแล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นบุญที่เราทำไว้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนสนิท
ค่ะ
เขาก็เปิดโรงงานเลยเขาก็ผลิตไอ้ตัวเนี่ยตัวถั่งเช่าเนี่ย
ค่ะ เป็นถั่งเช่าจีนเลยเหรอคะ
จากทิเบตครับ
อ๋อ เป็นถั่งเช่าทิเบต
อ่าเขาก็ยื่นมาให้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 ทานก็เอาละไหนๆก็ไหนๆละไม่มีอะไรเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองเลย
คือ
พอลองเสร็จปั๊บสักสองสามอาทิตย์โอ้นี่หนูโบเชื่อไหมอยู่ดีๆเนี่ยแรงมันฟื้นมา
ค่ะ อืม
ก็เริ่มขับรถละไอ้ที่เราเคยชอบชอบกินนะเราก็ขับไปกินนะอ่ะคราวนี้ก็เชิญมาออกรายการอ่ะเริ่มขับมาออกรายการคราวนี้ก็มีคนเชิญไปออกทัวร์ตอนแรกก็กลัวๆนะ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าทำใจดีๆก็ไปก็ไปเมืองจีนเลย
ค่ะ
คนที่ไปเมืองจีนกิตติศัพท์กันไปทัวร์จีนนี่รู้นะต้องเดินแบบวันละสิบกิโลอย่างเงี้ยอุ้ยเดินได้เออก็ดีใจมากกลับมาก็เกิด
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือกลับไปใช้ชีวิตที่เคยมีความสุขมั่นใจได้แต่เหมือนเดิมเลย
ชีวิตที่เหมือนกับว่าชีวิตที่ตายไปมันฟื้นขึ้นมา
อ๋อ ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรจีนเนี่ยโบถามได้ค่ะว่า คนจีนเนี่ยนิยมทานถั่งเช่ากันไหมคะ
เพิ่งจะนิยมเพราะเมื่อก่อนมันเข้าไม่ถึงเดี๋ยวนี้เข้าถึงแล้วนะครับถั่งเช่าเนี่ยก็คือเอ่อชื่อจริงๆคือหญ้าหนอนนะครับหน้าหนาวก็เป็นหนอนหน้าร้อนก็เป็นหญ้านะครับก็จะเป็นเอ่อสมุนไพรที่ฟ้าดินสร้างเป็นพิเศษอยู่ระหว่างสัตว์และพืชเขาจึงมีพลัง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
two in one ในตัวเขา
อืมค่ะ
อย่างเมื่อก่อนจะกินลำบากมากจะต้องไปต้มไปตุ๋นอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยวิทยาการเจริญมากสามารถสกัดสารที่มีประโยชน์จากตัวเขาออกมาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บรรจุแคปซูล
อ๋อ
ง่ายๆเลยครับ
มันเป็นแบบนี้ แล้ว แล้ววิธีการทำงานของถั่งเช่านี่มันทำให้ร่างกายยังไง
ทำให้เนี่ยเม็ดเลือดเนี่ยเลือดในร่างกายเราจับออกซิเจนได้มากขึ้น
อ๋อ
พอออกซิเจนมากปุ๊บเราก็แข็งแรงไง
อ๋อ
เออ
จริงๆแล้วถั่งเช่าเนี่ยก็มีในท้องตลาดเยอะแยะเลยนะคะ
อืม
เราจะเลือกยังไงคะ อย่างอาจารย์เลือกยังไง
อ่ะแน่นอนก็ต้องเลือกอ่ะหนึ่งต้องมีอย
ค่ะ
สองอาจารย์เลือกไปโรงงานก็เลยเนาะ
ค่ะ
เออก็เป็นเพื่อนกันนี่ก็ไปดูมีมาตรฐานนี่แบบอื้อหือเนียบมาก
มาตรฐานการผลิตมีใบรับรอง เอ่อ
เรียบร้อย
มีเบอร์ให้โทรติดต่อไหมคะ
ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้าครับ
ต้องถามอาจารย์เลยค่ะว่าเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของอาจารย์ที่อยู่ได้จนทุกวันเนี่ยดูแข็งแรงกระปรี้กระเป๋าได้แบบเนี้ยอาจารย์ทำยังไงบ้างคะ
ก็ดูแลสองส่วนดูแลเรื่องกายกับเรื่องใจเรื่องใจก็เอ่อนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับเรื่องกายก็ออกกำลังกายนิดหน่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ต้องอาศัยเนี่ยถั่งเช่านี่แหละเออ
อืม
สองอย่าง
ถ้าคุณผู้ชมสนใจล่ะคะ จะสอบถามยังไงคะอาจารย์
โอ้เจ้าของเขาบอกมาเลยนะบอกว่าท่านผู้ชมเนี่ยโทรไปที่
ค่ะ
ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า สามสิบสายแรกนะครับก็จะได้สิทธิพิเศษเลยนะครับผมแล้วก็ที่นั่นก็จะมีผู้เชี่ยวชาญตอบคำถามให้ด้วยนะครับผม
ค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือเคล็ดลับการดูแลสุขภาพในแบบของอาจารย์วิโรจน์นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ที่มาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพกันไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ 再见谢谢。
และวันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ Blue สามสิบหก ค่ะ